ง่ายๆเลย ขอบคุณค่ะแม่ณัฐมน ที่แรกจะซื้อเป็นรอบ อุ้ยหนูว่าเหมาดีกว่า เหมาคุ้มกว่า เหมาคุ้มกว่าค่ะ ถ้าซื้อเป็นรอบมันก็ต้องตกรอบละ139หรือ129ที่เราเคยขายใช่ไหม แต่อันนี้มันตกรอบละ115 บาท ประหยัดกว่า เอาโอนมา400แถมแถม ไม่ทราบ ไม่ทราบเลยว่าน้องจะได้มาไหม มาวันไหนหนูไม่ทราบเลย หนูก็ยังไม่ได้เจอลูกเลยเป็นอาทิตย์ละ ตอนนี้มันกำลังไปเฝ้าพ่อเพิ่น หนูบอกบ่ถูก โอ้ย ก็มีขี้มูก อีจนมึงเอาแค่พี่ไปจริงๆซื้อที่ไหน แม่กดลิงก์ที่ปักหมุดค่ะ แม่เห็นลิงก์หนูไหมหนูปักหมุดไว้อะ หนูปักหมุดไว้ข้างล่างเห็นไหมคะ รอเลย ของหนูก็รอ เพราะหนูยังไม่ได้คิวถ่ายเขาเลย เอาวันนี้ก่อน ยังไม่ได้คิวตากล้องเขาเลย คิวเขาก็เยอะ หนูเชื่อเลยว่าน่าจะมีเซอร์ไพรส์อยู่ มีเซอร์ไพรส์อยู่ คันผู้ใดเหมา ประมาณวันที่ 6 ที่ 7 นี่แหละ นั่น ก็เลยสิว่าบอก คิดถึงแม่ไม่ได้ดู อ๋อ ใช่ แถม เพชรพลอยกำลังไปหาพ่อ เออ ไปแน่ ลาวก็ใจบ่ดีดอก บ่สบาย แล้วอยู่คนเดียว อันนี้ก็อยู่ไกล ทำอะไรไม่ได้เลย คนดื้อก็คือคนดื้อเนาะ เฮาอยากให้พัก อยากให้พัก อยากให้แบบ อยากให้มันเซาดี หายดีเป็นปกติ แต่ว่าก็ดื้อ แบบอยากไปนั่น อยากไปนี่ อยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ โดยที่ เออ ก็แล้วแต่ ฮอดยามนั้นมีแต่ว่า ย้านบ่แข็งแรง ย้านบ่ยืน ย้านบ่หยัง ก็เลยคร้านเว้า พี่เอ็ม หนูจะน่าจะเข้าบ้านวันที่ 3 นี่แหละ เดี๋ยวหนูจะนัดอีกที ไปทำสีใหม่ 2 ทุ่มแล้ว